เวลาเรานึกถึงแผนกจ่ายกลางของโรงพยาบาล ที่ที่ทุกอย่างต้องปลอดเชื้อแบบ100%เลยเนี่ย เรื่องของความยั่งยืน หรือ sustainability อาจจะไม่ใช่สิ่งแรก ๆ ที่เรานึกถึงกันเลยใช่ไหมครับ แต่ว่านะ วันนี้เราจะมาลองดูกันครับว่าจริง ๆ แล้วแนวคิดเรื่องนี้กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนโลกของการทำให้ปลอดเชื้อไปแบบพลิกโฉมเลยล่ะครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่คำถามนี้กันเลย ถ้าให้ลองคิดเร็วๆนะครับว่าในโรงพยาบาลเนี่ยระหว่างของที่ใช้ซ้ำได้กับของที่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง อะไรมันจะยั่งยืนกว่ากัน ถ้าใช้สามัญสำนึกทั่วไปเนี่ยคำตอบมันก็ดูเหมือนจะชัดเจนมากๆเลยใช่ไหมครับว่า ก็ต้องเป็นของที่ใช้ซ้ำได้สิ มันต้องดีต่อโลกมากกว่าแน่นอนอยู่แล้ว ฟังดูตรงไปตรงมามากๆเลยเนอะ แต่จะเป็นยังไงครับ ถ้าคำตอบที่ดูเหมือนจะชัดเจนเมื่อกี้เนี่ย มันกลับไม่ใช่อย่างที่เราคิด คือในโลกที่มันซับซ้อนมากๆ อย่างการทำให้ปลอดเชื้อเนี่ย บางทีสัญชาตญาณของเรา ก็อาจจะไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องเสมอไปนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงมุมมองที่มันอาจจะดูสวนกระแสมากๆ แต่บอกเลยว่ามีเหตุผลมารองรับแบบน่าทึ่งเลยทีเดียว โอเคครับ งั้นเรามาไขข้อสงสัยนี้กันในส่วนแรกเลย ว่าทำไมความเชื่อเดิมๆที่เราเคยยึดถือกันมาตลอดเนี่ย พอมาอยู่ในบริบทของโรงพยาบาลแล้ว มันอาจจะใช้ไม่ได้อีกต่อไป และนี่แหละครับคือคำตอบที่น่าทึ่งมาก เพราะมีข้อมูลที่ชี้ว่า ภายใต้กรอบความคิดใหม่ที่เรียกว่า GreenCSSD เนี่ยนะครับ วัสดุที่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งอ่ะกลับกลายเป็นทางเลือกที่ยั่งยืนกว่าในระยะยาวซะงั้น คือใช่ครับ มันสร้างขยะที่เรามองเห็นได้ชัดๆก็จริง แต่พอเราพิจารณาผลกระทบแบบทั้งระบบแล้วเนี่ย ผลลัพธ์มันกลับตาลปัตรไปเลยอย่างไม่น่าเชื่อ คำถามต่อมาก็คือ เอ๊ะแล้วมันเป็นแบบนั้นไปได้ยังไง คำตอบมันซ่อนอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าต้นทุนที่มองไม่เห็นครับ ซึ่งเดี๋ยวสไลด์ถัดไปเนี่ยจะทำให้ภาพนี้มันชัดเจนขึ้นมาก ๆ เลย สไลด์นี้คือทำให้เห็นภาพชัดเลยครับ เป็นการเปรียบเทียบที่ทำให้เราเหมือนตาสว่างเลย คือด้านหนึ่งเนี่ยของใช้ครั้งเดียวมันมีข้อเสียคือขยะที่เราเห็นกันตามตาเลยใช่ไหมครับ แต่อีกด้านหนึ่งของใช้ซ้ำมันมาพร้อมกับต้นทุนแฝงที่มหาศาลมากๆที่เราอาจไม่เคยนึกถึง ไม่ว่าจะเป็นพลังงานไฟฟ้า ปริมาณน้ำที่ต้องใช้ล้าง สารเคมีที่ใช้ในการฆ่าเชื้อ ไปจนถึงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยออกมาจากกระบวนการทั้งหมดนี้เลยครับ พอเห็นภาพแบบนี้แล้ว ก็จะเข้าใจเลยใช่ไหมครับว่า การเลือกใช้วัสดุแบบใช้ครั้งเดียวเนี่ยกระบวนการนี้ มันกลับกลายเป็นการช่วยลดภาระที่เรามองไม่เห็นพวกนี้ได้แบบมหาศาลเลย มันคือการประหยัดทรัพยากรที่ซ่อนอยู่ในทุกๆขั้นตอน ตั้งแต่การล้าง การอบแห้งไปจนถึงการฆ่าเชื้อ ซึ่งทั้งหมดนี่ล้วนมีต้นทุนต่อสิ่งแวดล้อมทั้งนั้นเลยครับ เอาละครับ พอเราเข้าใจถึงปัญหาเรื่องต้นทุนที่ซ่อนอยู่กันแล้ว ทีนี้เรามาดูกันที่ทางออกกันบ้างดีกว่า ซึ่งก็คือมาตรฐานใหม่ที่เรียกว่า GreenCSSD นี่แหละครับ ที่จะเข้ามาเป็นตัวเปลี่ยนเกมในเรื่องนี้เลย หัวใจสำคัญของ GreenCSSD เลยนะครับ คือการขยายความหมายของคำว่าปลอดภัย ให้มันกว้างขึ้น คือจากเดิมที่เราจะมองแค่เรื่องปลอดเชื้อสำหรับผู้ป่วยใช่ไหมครับ ทีนี้มันจะรวมไปถึงการปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม หรือที่เรียกว่า Eco Safe เข้าไปด้วย ซึ่งนี่มันเท่ากับว่าการดูแลโลกของเราได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของมาตรฐานความปลอดภัยทางการแพทย์ไปแล้วนั่นเอง แล้วแนวคิดนี้มันขับเคลื่อนด้วยอะไร ก็คือมีหลักการสำคัญอยู่ 2 อย่างครับ อย่างแรกเลยคือ ต้องมุ่งไปสู่การสร้างขยะให้น้อยที่สุด แต่ต้องได้ประสิทธิภาพสูงสุด และอย่างที่ 2 คือการใช้สิ่งที่เรียกว่า การประเมินวัฏจักรชีวิต หรือ LCA ซึ่งไอเดียของมันก็คือ การมองภาพรวมผลกระทบของวัสดุชิ้นหนึ่งตั้งแต่ตอนที่มันถูกผลิตขึ้นมา จนถึงตอนที่มันหมดอายุการใช้งานไปเลย ไม่ใช่แค่มองตอนที่มันถูกใช้งานอย่างเดียว แล้วภาพของอนาคตที่การทำให้ปลอดเชื้อนั้นมันยั่งยืนตามมาตรฐานใหม่เนี้ย หน้าตาของมันจะเป็นยังไงกันนะ เรามาดูองค์ประกอบสำคัญต่างๆ กันในส่วนสุดท้ายนี้เลยครับ คือต้องบอกว่านี่มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนของทีละชิ้น 2 ชิ้นนะครับ แต่มันคือการสร้างระบบนิเวศทั้งหมดของการทำให้ปลอดเชื้อแบบยั่งยืนขึ้นมาใหม่เลย ไม่ว่าจะเป็นการใช้บรรจุภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานสากลอย่าง ISO 11607 การใช้เทคโนโลยีดิจิตอลเข้ามาช่วยให้ตรวจสอบย้อนกลับได้ การประเมินคาร์บอนฟุตพริ้นท์ของทุกอย่างที่ใช้ และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือการสร้างวัฒนธรรมของ Green Sterilization ให้เกิดขึ้นจริง ๆ ในองค์กร พอเห็นภาพทั้งหมดแล้ว จะเข้าใจเลยครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่ใช่การมานั่งเถียงกันว่าใช้ซ้ำหรือใช้แล้วทิ้งแบบไหนดีกว่ากัน แต่มันคือการตั้งคำถามใหม่ทั้งหมดเลยครับว่า อะไรคือทางเลือกที่มันปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับทุกคนจริง ๆ ซึ่งก็คือทั้งตัวผู้ป่วย ตัวบุคลากรทางการแพทย์ และก็โลกของเราด้วย ผมว่าคำพูดเนี้สรุปภาพรวมทั้งหมดได้ดีที่สุดเลยครับ เพราะว่าการปลอดเชื้อที่แท้จริงในยุคใหม่เนี่ยมันไปไกลกว่าแค่เรื่องความสะอาดของเครื่องมือแล้ว แต่มันคือระบบที่ต้องปลอดภัยแบบรอบด้าน ทั้งต่อคนไข้ ต่อบุคลากร และก็ต่อโลกของเราด้วยซึ่งนี่แหละครับ อาจจะเป็นนิยามใหม่ของคำว่าสะอาดที่เราทุกคนต้องมาช่วยกันสร้างให้มันเป็นจริงขึ้นมา